สวัสดีครับ ผมครูเปาจาก Klavier Chateau วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนิ้วไวของ Piano เพื่อนำไปทำ Challenge Popcat กัน และนี่คือผลที่ได้เมื่อนำเทคนิคนี้ไปใช้ เทคนิคสำคัญในการทำ Challenge นี้นะครับคือ หนึ่ง นิ้วต้องไว สอง ต้องสามารถทำได้ต่อเนื่องในระยะเวลาที่นานๆ งั้นพร้อมแล้วไปดูเลยครับ เทคนิคแรกนะครับ เราสามารถใช้นิ้วได้ทั้ง สิบ นิ้วเลยในการทำ Challenge นี้ แต่ผมแนะนำนะครับให้ให้ตัดนิ้วหนึ่งออกคือนิ้วโป้ง เนื่องจากว่านิ้วหนึ่งนะครับอยู่ใน motion ที่มันเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคุณกดไปที่ touch screen เล็บจะโดนจะโดน touch screen แทนทำให้กดไม่ติด เพราะฉะนั้นนิ้วที่เราสามารถทำได้คือนิ้ว สอง สาม สี่ ห้า นั่นเอง สอง นิ้วควรขยับเป็น pattern ยกตัวอย่างเช่น เราจะให้ pattern ในการกดคือ สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง เรานิ้วของเราควรขยับไปใน pattern ที่เรียงแบบนี้ อย่าเกิดการแซงคิว แซงคิวในที่นี้คือ สมมุติเรากด สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง บางครั้งนิ้ว สาม เราแอบไวกว่านิ้ว สี่ ทำให้เหมือนลัดคิวมากด สาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรากดก่อนเวลานิ้วจะชนกัน ทำให้มือเราล้มได้ เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอว่าเราต้องกดเป็น pattern สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง แบบนี้ และพอเราชินค่อยๆเร่ง speed ให้ไวขึ้นตอนที่สามนะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากคือต้อง relax ตลอดเวลาตอนกด เพราะเนื่องจากว่าเราต้องการกดใน speed ที่เร็วมาก และต้องการกดอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาที่นานๆ นั่นแปลว่าหากเมื่อใดก็ตามที่เราเกร็ง เราจะสามเราก็จะเกิดอาการเมื่อยมือ และพอเมื่อยมือปุ๊บเราจะกดได้ไม่นาน เราก็จะต้องพัก เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกวิธีการกดให้ relax นะครับ คืออันดับแรกเรากดลงไปทีละตัว และเราจะต้องคิดในหัวตลอดเวลาว่าเรากดอย่างสบายๆทีละตัวครับทีนี้ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งซ้อมเร็วนะครับ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มกดเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเริ่มเกร็งโดยไม่รู้ตัว พอเรากดไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันเริ่มจำแล้ว มันก็จะสามารถกดได้ด้วยความรวดเร็ว และไม่เกร็งในที่สุดครับ